วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อ เรื่องของบทสวดศักดิ์สิทธิ์บทหนึ่งที่ว่ากันว่ามีพลังขนาดที่สามารถพลิกชะตาของมหานครที่กำลังจะล่มสลาย ให้รอดพ้นจากความตายทั้งหมดได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยล่ะครับ คำถามสำคัญที่หลายคนก็คงจะสงสัยเหมือนกัน คือบทสวดแค่บทเดียวเนี่ยนะ จะมีพลังมหาศาลขนาดช่วยชีวิตคนได้ทั้งเมืองเลยเหรอ มันเป็นไปได้ยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบของปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เอาล่ะครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นที่นี่ ที่มหานครที่ชื่อว่าเวสาลีครับ คือต้องบอกว่าเมืองเนี้ยครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองสุดๆเลยนะ แต่ว่าตอนนี้มันกลับกำลังจมดิ่งลงสู่ฝันร้ายที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อนเลยครับ เป็นชะตากรรมที่เรียกว่าโหดร้ายเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้จริง คือหายนะที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้มาแค่เรื่องเดียวครับ แต่มันมาแบบเป็นแพ็กเกจเลย เหมือนคลื่นยักษ์สามลูกซัดเข้ามาถล่มเมืองแบบไม่ให้ได้พักหายใจกันเลยทีเดียว คลื่นลูกแรกที่ซัดเข้ามาก็คือทุพพิกภัยครับ ความอดอยากที่เกิดจากภัยแล้ง พืชผลเสียหาย ผู้คนก็เริ่มล้มตาย แล้วพอคนตายเยอะๆ คลื่นลูกที่สองก็ตามมาติดๆเลยครับ นั่นก็คืออหิวาตกะโรค หรือโรคระบาดที่แพร่กระจายจากซากศพที่จัดการไม่ทัน และที่เลวร้ายที่สุดก็คือ กลิ่นของความตายมันได้ดึงดูดคลื่นลูกที่ 3 เข้ามาครับ นั่นก็คือเหล่าอมนุษย์ หรือพวกภูตผีปีศาจที่เข้ามาซ้ำเติมคนที่ยังรอดชีวิตอยู่ ลองนึกภาพตามนะครับว่าสภาพเมืองตอนนั้นมันจะเลวร้ายขนาดไหน คือความตายมันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เห็นกันเกลื่อนกลาดอยู่ทุกที่ ซากศพนี่กองกันจนต้องเอาไปทิ้งไว้นอกกำแพงเมือง จนแทบจะไม่มีที่ให้คนเป็นๆได้เดินกันแล้วครับ มันคือภาพของความสิ้นหวังอย่างแท้จริง มันหนักหนาสาหัสถึงขนาดที่ชาวเมืองเองก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า ตลอด 7 ชั่วอายุของกษัตริย์เนี่ยไม่เคยมีภัยพิบัติอะไรที่มันเลวร้ายขนาดนี้เกิดขึ้นมาก่อนเลย คือมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของพวกเขามาก่อนเลยจริงๆนะฮะ แต่ว่านะครับเขาว่ากันว่าในความมืดมิดที่สุดเนี่ยมันมักจะมีแสงสว่างเล็กๆ ปรากฏขึ้นเสมอ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งสุดท้ายเพื่อหาทางรอด ซึ่งมันจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดนี้เลย คือตอนนั้นเนี่ยเหล่ากษัตริย์ลิชวี ผู้ปกครองเมืองก็พยายามหาสาเหตุกันสุดความสามารถเลยนะครับ เขาก็ไปเช็คกันว่า เอ๊ะ ภัยพิบัตินี้มันเกิดจากกษัตริย์ทำอะไรผิดหรือเปล่า ซึ่งพอตรวจสอบแล้วก็พบว่าไม่ใช่ ตอนนั้นแหละครับที่ทุกคนสิ้นหนทางกันหมดแล้วจริงๆ มองหน้ากันแล้วก็ได้ข้อสรุปเดียวกันว่า ในเมื่อพลังของมนุษย์ธรรมดามันสู้ไม่ไหวแล้ว ก็เหลือแค่หนทางเดียวเท่านั้นแหละครับ คือต้องไปขอพึ่งบารมีจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องอธิบายก่อนว่าในยุคนั้นเนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือผู้ที่ได้รับการเคารพนับถือสูงสุดเลยครับ พระองค์คือพระผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ เป็นเหมือนกับแสงสว่างแห่งปัญญาและความเมตตาที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นการเดินทางไปทูลขอความช่วยเหลือจากพระองค์เนี่ยมันก็คือความหวังสุดท้าย ความหวังหนึ่งเดียวที่ชาวเวสาลีเหลืออยู่แล้วจริง ๆ และแล้วภารกิจที่แบกความหวังของคนทั้งเมืองไว้ ก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ คณะทูตที่ต้องบอกว่าแบกชะตากรรมของชาวเวสาลีทั้งหมดไว้บนบ่าของตัวเอง ก็ได้ออกเดินทางครับ เพื่อไปทูลอัญเชิญพระพุทธองค์ ซึ่งเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้เสด็จมาช่วยเหลือพวกเขา และเรื่องมันก็เริ่มน่าอัศจรรย์ขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะแค่การเดินทางแห่งความเมตตานี้เริ่มต้นขึ้นเท่านั้นแหละ บรรยากาศของเมืองที่เคยเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลย คือจุดที่มันน่าอัศจรรย์มากๆเลยก็คือ ปาฏิหาริย์เนี่ยมันไม่ได้รอให้พระพุทธเจ้าเสด็จไปถึงเมืองก่อนนะครับ แต่มันเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่วินาทีที่พระองค์ทรงตอบรับคำเชิญเลย พอการเดินทางเริ่มต้นขึ้น ลองดูไทม์ไลน์นี้นะครับ แค่พระบาทของพระพุทธองค์แตะที่ริมฝั่งแม่น้ำเท่านั้นแหละ อยู่ๆก็มีฝนห่าใหญ่ตกลงมาเลยครับ เป็นฝนที่ชะล้างซากศพ และความสกปรกทั่วทั้งเมืองจนสะอาด แล้วเท่านั้นยังไม่พอท้าวสักกะเทวราชก็เสด็จลงมาอีกทำให้ผู้อมนุษย์ที่เหลืออยู่เนี่ยพากันหวาดกลัวแล้วก็หนีไปอีกเพียบเลย คือเรียกว่าพลังแห่งความเมตตาของพระองค์เนี่ยมันแผ่ไปถึงก่อนที่ตัวพระองค์จะไปถึงซะอีกครับ ทีนี้พอพระพุทธองค์เสด็จมาถึงกรุงเวสาลีแล้ว พระองค์ก็ได้ประทานสิ่งที่เปรียบเสมือนยาขนานเอก หรือโอสถทิพย์ที่จะช่วยรักษาเมืองนี้ให้หายขาดจากมหันตภัยทั้งหมดทั้งปวงครับ และโอสถทิพย์ที่ว่านั้นก็คือบทสวดที่ชื่อว่ารัตนสูตรนี่เองครับ รัตนสูตรคืออะไร มันคือบทสวดที่ว่าด้วยคุณความดีอันประเสริฐสูงสุดของพระรัตนตรัยหรือแก้วสามประการในพุทธศาสนา นั่นก็คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ครับ การสวดบทนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับการประกาศสัจธรรมความจริง อัญเชิญพลังแห่งคุณงามความดีที่บริสุทธิ์ที่สุดมาขับไล่สิ่งชั่วร้ายและความมืดมิดทั้งหมดออกไปนั่นเองครับ แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับ คือพระพุทธองค์ไม่ได้เป็นผู้สวดบทนี้ด้วยพระองค์เองนะครับ แต่พระองค์ทรงมอบหมายภารกิจที่สำคัญมากๆนี้ให้กับพระอานนท์ซึ่งเป็นพุทโธปถาก หรือผู้รับใช้ใกล้ชิดของพระองค์ ซึ่งท่านพระอานนท์เนี่ยเป็นผู้ที่เป็นเลิศในเรื่องของความจำและความใส่ใจมากๆเลยครับ แล้วพิธีกรรมนี้ต้องทำยังไงบ้าง พระพุทธองค์ก็ทรงให้คำแนะนำกับพระอานนท์อย่างชัดเจนเลยครับ มีขั้นตอนดังนี้เลย 1 คือต้องเรียนบทสวดนี้ให้ขึ้นใจจากพระพุทธองค์โดยตรง 2 คือให้ถือบาตรของพระพุทธองค์ที่ใส่น้ำไว้จนเต็ม 3 คือให้เดินไปรอบๆเมืองตรงระหว่างกำแพงทั้ง 3 ชั้น และ 4 คือสวดรัตนสูตรไปพร้อมกับประพรมน้ำมนต์นั้นไปตลอดทาง เพื่อสร้างเป็นเหมือนเกราะป้องกันที่มองไม่เห็นคลุมเมืองไว้ทั้งเมืองเลยครับ เอาละครับ ลองจินตนาการภาพตามไปพร้อมกันนะ ท่ามกลางความเงียบสงัดของเมืองที่เต็มไปด้วยความตาย เสียงสวดรัตนสูตรของพระอานนท์ก็ได้เริ่มดังกังวานขึ้น และในวินาทีแรกที่เสียงสวดนั้นดังขึ้น พลังของบทสวดก็แผ่กระจายไปทั่วทุกอณูของเมืองเลยครับ แล้วมันก็ส่งผลโดยตรงกับพวกอมนุษย์ที่ยังแอบซ่อนตัวอยู่ตามที่ต่างๆ พวกมันเกิดความตื่นตระหนก ความหวาดกลัวแบบสุดขีดเข้าครอบงำพวกมันทันทีเลยครับ ภาพเปรียบเทียบบนสไลด์นี้มันโชว์ให้เห็นผลลัพธ์แบบชัดเจนสุดๆเลยครับ คือก่อนที่จะมีการสวดเนี่ย พวกอมนุษย์มันยังซ่อนตัวอยู่ตามกองขยะ ตามกำแพง คอยรังควานคนอยู่เลย แต่พอเสียงสวดเริ่มขึ้นเท่านั้นแหละ โอ้โห ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยครับ พวกมันพากันวิ่งหนีตายแบบไม่คิดชีวิตเลย อารมณ์มานกันไปหมด ที่น่าทึ่งคือมันกลัวกันขนาดที่ไม่ยอมออกทางประตูเมืองดีๆนะครับ แต่ถึงกับพังกำแพงเมืองเพื่อหนีออกไปให้เร็วที่สุด แสดงให้เห็นเลยว่าอานุภาพของบทสวดนี้มันรุนแรงขนาดไหน และในที่สุด หลังจากที่พลังของรัตนสูตรได้ขับไล่ความมืดมิดทั้งหมดออกไปจนหมดสิ้นแล้ว ก็ถึงเวลาที่แสงสว่างและความหวังจะกลับคืนสู่กรุงเวสสาลีอีกครั้งหนึ่งครับ ผลลัพธ์ที่ตามมาเนี่ยมันเหมือนกับปาฏิหาริย์เลยครับ โรคระบาดที่เคยฆ่าชีวิตผู้คนไปนับไม่ถ้วน หายไปเฉยๆเลยครับ ชาวเมืองที่เคยหลบซ่อนอยู่แต่ในบ้าน ก็พากันออกมาเฉลิมฉลองกันใหญ่ พวกเขาพากันไปสักการะพระอานนท์ด้วยดอกไม้ของหอม เมืองทั้งเมืองที่เคยสกปรกและน่ากลัว ก็กลับมาสะอาดและสงบสุข และพระพุทธเจ้าก็ได้เสด็จเข้าสู่เมืองที่บริสุทธิ์แล้วในที่สุดครับ แต่รู้ไหมครับว่าประเด็นที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่การรอดชีวิตทางร่างกายอย่างเดียวนะครับ เพราะเมื่อภัยร้ายทางกายภาพมันหมดไปแล้วเนี่ย แสงสว่างทางปัญญาก็ปรากฏขึ้นมาแทน มีบันทึกไว้ว่าหลังจากเหตุการณ์นี้จบลง พระพุทธองค์ได้แสดงธรรมโปรดชาวเมือง ซึ่งทำให้มีผู้คนร่วมไปถึงเหล่าเทวดา ได้ดวงตาเห็นธรรม หรือบรรลุธรรมเป็นจำนวนมากถึง 84,000 ซึ่งนี่คือการเปลี่ยนแปลงในระดับจิตวิญญาณ ที่มันลึกซึ้งยิ่งกว่าแค่การรอดตายเสียอีกครับ และนี่แหละครับคือมรดกที่สืบทอดต่อกันมา เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตวันนั้น ได้กลายเป็นตำนานแห่งการปกป้องคุ้มครองที่ยิ่งใหญ่ทำให้บทสวดมนต์รัตนสูตร ยังคงเป็นหนึ่งในบทสวดมนต์ที่สำคัญที่สุด ที่ชาวพุทธทั่วโลกใช้สวดเพื่อปัดเป่าภยันตราย และเพื่อความเป็นสิริมงคลมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดของรัตนสูตรนี้ก็เลยทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้กลับไปคิดต่อนะครับว่า หรือบางที พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นวิกฤตที่เลวร้ายที่สุดไปได้ อาจจะไม่ได้มาจากปาฏิหาริย์ที่ไหนเลย แต่อาจจะมาจากพลังของศรัทธาศรัทธาในความดีงาม และพลังของความเมตตาที่เรามีให้แก่กันในยามที่ลำบากที่สุดก็เป็นได้ครับ